นะ ส่วนไอ้คังคกเนี่ยดิฉันก็พูดเลยนะคะบอกว่าไปดูหน้ามันแล้วกันค่ะ หน้าหมอไม่มีราศีเลย ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าวันไหนจะถูกถอนประกันนะเอางี้ดีกว่า แล้วจะพูดเลยนะคะว่าครั้งหน้า ของม็อบพวกมึง มวลชนมึงจะหายไปหมด เพราะเขารู้สึกว่ามึงเนี่ยไหลไปหลอมรวมได้ แม้กระทั่งคนที่นะคะคิดที่จะแก้หนึ่งหนึ่งสองพรรคที่เขาด่ากันมาตลอดมึงก็ด่าเขา นะคะ ส่วนพรรคประชาชนวันนี้ดิฉันบอกว่าด้อมส้มใจสลายค่ะ ที่เห็นมึงไปขึ้นเวที ซึ่งเขาคาดหวังมากว่าว่าพรรคมึงจะเป็นพรรคที่แบบนะคะที่จะทำอะไรใหม่ๆให้เขาปรากฏว่ามึงวนกลับไปนะคะอยู่ในจุดที่ ทำให้มวลชนของมึงดิฉันบอกว่าวันข้างหน้า ฐานเสียงสิบสี่ล้านเสียงของมึงเหลือครึ่งหนึ่งนะคะกูว่าบุญของมึงแล้วล่ะ จุดตายของพวกมึงตรงนี้เลยค่ะ และเป็นจุดตายที่พวกมึงเนี่ยนะไม่รู้ตัวด้วย ไม่เชื่อคอยดูค่ะ เพราะดิฉันเองมีความรู้สึกว่ามึงไหลไปหลอมรวมกันตอนไหน คือเราได้ยินว่ามีการจะสนับสนุนสมมติถ้ามีการ เปลี่ยนนายกนะฮะมันก็จะโหวตให้อนุทิน เพื่อให้อนุทินเนี่ยนะขึ้นไปเป็นนายก แล้วเดี๋ยวนายกเพราะว่าอำนาจในการที่จะยุบสภาเป็นของนายก แค่ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วค่ะว่าอุดมการณ์ที่มึงพร่ำพูดมานั้นไม่ได้มีหาอะไรเลย มึงแค่ต้องการอำนาจแล้วจริงๆแล้วอำนาจอยู่ในมือมึงแล้วมึงไม่มีปัญญาค่ะและในเมื่อมึงไม่มีปัญญาแม้กระทั่งจะพาตัวเองขึ้นมาเป็นรัฐบาลมึงจะมีปัญญาอะไรที่จะมาบริหารประเทศนี้คะกูถามมึงแค่นี้ละค่ะ นะ ส่วนไอ้คังคกเนี่ยดิฉันก็พูดเลยนะคะบอกว่าไปดูหน้ามันแล้วกันค่ะ หน้าหมอไม่มีราศีเลย ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าวันไหนจะถูกถอนประกันนะเอางี้ดีกว่า จำไว้เลยค่ะดิฉันบอกเลยค่ะว่าวันนี้จุดตายของมึงก็คือการขึ้นเวทีนะคะกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนี่แหละเพราะอะไร โรมขึ้นไปนะถูกมวลชนข้างล่างโห่ แก้วสรรบอกว่าห้ามโห่ จบไหมฮะ มวลชนเขามากับมึงด้วยใจเนี่ยมึงไปห้ามเขาทำไมว่าไม่ให้โห่ มึงบอกว่าเขาให้เกียรติเราเราก็ต้องให้เกียรติเขา ก็มึงให้เกียรติก็ให้เกียรติไปดิมวลชนเขาไม่สน เพราะฉะนั้นดิฉันพูดเลยค่ะว่าครั้งหน้าของการทำม็อบของมึง คนของมึงจะฮารอมฮาแรมยิ่งกว่านี้ กลับมาที่พรรคประชาชน สาเหตุที่โรมขึ้นไปบนเวทีคือถ้าสมมติมึงจะอ้างว่ามึงเป็นกรรมาธิการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มึงก็แค่รับหนังสือแล้วมึงก็กลับเข้าสภาไปดิมึงจะขึ้นเวทีทำไม มึงไปหาเสียง มึงขึ้นไปหาเสียงแม้กระทั่งเวทีที่เขาเนี่ยนะกำลังมานะไล่นายกแล้วก็ต้องการที่จะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ทั้งที่มึงเนี่ยเป็นนักการเมือง มึงขึ้นเวทีตรงนี้เสร็จปุ๊บส้มเห็นใจสลายค่ะ ส้มเนี่ยเขามองมึงเป็นไอดอลเขามองมึงเป็นความหวัง มึงแบกความหวังของประชาชนหรือฐานเสียงของมึงเนี่ยนะคะที่เขาต้องการการเปลี่ยนแปลงอะ แม้ในสมัยนี้มึงจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เขาก็เข้าใจว่ามึงไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่เขายังหวังปีเจ็ดสิบเลือกตั้ง เขาก็ยังหวังที่จะพึ่งพามึงในการที่มึงเนี่ยจะมาเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นแต่ นะคะดิฉันนึกถึงอีเจี๊ยบเลยค่ะสรุปแล้วเนี่ยพรรคมึงเนี่ยนะคะไม่ใช่คือมึงด่าพรรคกูนะคะ พูดง่ายๆว่าอะไรนะคะ สู้ไปกลับไปแต่วันเนี้ยพวกมึงเนี่ยนะสู้ไปเนี่ยนะคลานไปเลย มึงคลานขึ้นม็อบทั้งๆที่จริงๆแล้วมึงเป็นศัตรูกัน เพราะมึงสมประโยชน์ในการที่จะทำลายชินวัตรทำลายรัฐบาลทำลายพรรคเพื่อไทยแค่นั้นเอง และดิฉันถามว่าตรงนี้ถ้าตั้งคำถามขึ้นมาว่า สิ่งที่พวกมึงทำทั้งหมดเนี่ย ประชาชนคนไทยได้อะไร และดิฉันไม่เชื่อหรอกค่ะว่าประชาชนทั้งหมดนะจะชื่นชอบในสิ่งที่มึงทำ ต่อให้เขาไม่ชอบยิ่งลักษณ์ต่อให้เขาไม่ชอบอทักษิณหรือต่อให้วันนี้นะคะเขาจะไม่เอาแพทองธารเขาก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีวิธีการของมึงเอาไหม นะคะ นี่คือสิ่งที่ดิฉันบอกว่ามันถึงเวลาที่มึงอ่ะนะคะ แก้ผ้าล่อนจ้อนกันให้คนเห็น เป็นทนายความคดีเขากระโดง นะแล้วดูเหมือนจะเป็นคดีที่เกี่ยวกับอนุทินด้วยอยู่ในศาล เป็นทนายให้กับพวกสวกลุ่มสวที่ร้องนายกนะคะ ในขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งที่หน้าสภา ก็มีทั้งเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย แล้วก็มีทั้งโรมนะคะซึ่งอยู่ในพรรคประชาชน มีกันวีด้วย อ้างว่าไปยื่นหนังสือที่จะคัดค้าน เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ คำถามของดิฉันก็คือ ไปยื่นหนังสือก็ไปยื่นให้ในสภาผู้ที่รับผิดชอบหรือคนของรัฐบาลเขาก็มารับแล้วมึงก็กลับบ้านสิ แต่มึงไปขึ้นเวทีกันแบบนี้แล้วดิฉันเห็นคลิปที่มวลชนเนี่ยเขาโห่ไล่มึงอะ พูดเลยนะคะว่าครั้งหน้าของการทำม็อบของพวกมึงมวลชนมึงจะหายไปครึ่งหนึ่งเพราะมวลชนมึงเนี่ยเขารักเจ้าเขารักสถาบัน เขารับไม่ได้กับการที่มึงเอาคนที่นะเคยคิดที่จะแก้หนึ่งหนึ่งสอง นะขึ้นเวทีขึ้นมา มึงไม่ต้องอ้างอะไรหรอกค่ะมึงตายห่ากันแล้ววันนี้ นะ มึงตายห่ากันชัดๆมึงทำตัวเองค่ะ ส่วนในเรื่องของคดีก็แล้วแต่ศาลค่ะดิฉันจะบอกว่าใครที่พูดบอกว่าแพทองธารไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นมึงคิดผิดค่ะ แล้วดิฉันบอกเลยว่าถ้าแพทองธารรอดจากเคสนี้มาได้จะแข็งแกร่งจนพวกมึงไม่มีทางจะทำอะไรได้ก็แล้วกันในขณะที่พวกมึงเนี่ยแก่ลงแก่ลงทุกวันนะสมองสมองพวกมึงมันไปหมดแล้ววันนี้จะเกิดคำถามว่ามึงจะต้องมาไล่เขามึงไล่เขาตั้งแต่พ่อมายันอา ตอนนี้มาถึงลูกเขาเนี่ยมึงยังไล่ไม่จบใช่ไหมนั่นหมายความว่าพวกมึงไม่ได้รักชาติรักหาอะไรหรอกมึงแค่เกลียดชินวัตรเท่านั้น ส่วนประเด็นของการสร้าง Entertainment Complex ที่ค้านกันนักค้านกันหนาดิฉันบอกได้เลยค่ะว่า วันนี้เวียดนามเนี่ยนะเขาลงทุนที่จะสร้างแล้ว ส่วนพวกมึงเนี่ยที่บอกว่าไม่ให้สร้างเพราะมันจะมอมเมานู่นนี่นั่น แล้วมึงไปดูสิคะว่าประเทศแต่ละประเทศที่เขามีคาสิโนเนี่ย ประเทศเขาเจริญแล้วก็มีเงินร่ำรวยขนาดไหน ถ้าพวกมึงจะมากลัวอย่างนี้ดิฉันบอกว่ามึงเห็นไหม ตอนที่ภูมิธรรมขึ้นมานั่งมหาดไทยใหม่ๆลุยจับบ่อนในใจกลางกรุงไปกี่บ่อนไม่กี่วันมานี้ก็เพิ่งจะจับอีก นั่นหมายความว่าบ่อนที่เป็นบ่อนเถื่อนอยู่ในณเวลาเนี้ย นะซึ่งมันควรที่จะเอาขึ้นมาบนดิน เพื่อที่จะได้มีรายได้เข้ารัฐเนี่ย แต่พวกมึงค้าน Entertainment Complex ที่ถูกกฎหมายและสร้างโดยรัฐบาลและไม่ต้องเสือกมายัดเยียดนะคะบอกว่า Entertainment Complex นั้นก็คือสร้างเสร็จแล้วจะเป็นของตระกูลชินวัตรมึงไม่รู้เหรอคะว่าการจะสร้างอะไรแบบนี้ นะคะมันจะต้องเอาเข้าสภาถ้ามันไม่ต้องเอาเข้าสภาป่านนี้เขาก็สร้างไปแล้วค่ะมึงจำไม่ได้เหรอคะว่าในสภาพวกมึงเนี่ยค้านกันขนาดไหนเพราะฉะนั้นจะมาแหกปากพูดได้ยังไงว่าการสร้างครั้งนี้จะเป็นของตระกูลชินวัตรมึงก็แหกตาดูกันวันนี้มันหลอกลวงอะไรกันไม่ได้อยู่แล้ว การที่พวกมึงเกลียดตระกูลชินวัตรจนทำให้ประเทศชาติต้องเสียหายในที่สุดดิฉันบอกว่ารั้งท้ายอาเซียนเนี่ยเป็นเพราะพวกมึงเลย ถ้าจะสร้างรถไฟความเร็วสูงต้องรอให้ดินลูกรังหมด แต่ถ้าจะสร้าง Entertainment Complex ดิฉันบอกต้องรอให้พวกมึงตายห่ากันให้หมดหรือไง นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ชัดเจนฮะพวกมึงก็คือกลุ่มที่รวมหัวสุมหัวกันทำร้ายประเทศ โดยเอาความเกลียดและอคติส่วนตัวนะคะมาเป็นมาเป็นตัวจุดติด แล้วในที่สุดวันนี้ดิฉันเห็นชัดเจนน่ะคือคนของมึงก็ไม่ได้เยอะอะไรอยู่แล้วจะให้สังเกตนะคะว่าคนรุ่นใหม่ไม่ไปม็อบมันเลยค่ะ ม็อบมันเนี่ยมีแต่คนหน้าเดิมๆคนแก่ๆที่ร่วมชุมนุมตั้งแต่สมัยพันธมิตรแล้วไปดูได้เลยค่ะ มึงเคยเห็นม็อบนี้นะครับมีเด็กวัยรุ่นหรือมีคนที่เขาอะไรแบบ คนรุ่นใหม่สมัยใหม่ไหม และเรื่องนี้ที่ฉันบอกว่า ประโยชน์ของพรรคก้าวไกลที่เคยได้ก็คือได้คนรุ่นใหม่พวกนี้แหละค่ะที่มาเลือกแล้วก็มาสนับสนุน วันนี้มึงตายหาทั้งสองพรรคค่ะ สาวกส้มก็ไม่ยินดีนะฮะที่มึงไปขึ้นเวทีกลุ่มคนพวกนี้ นะซึ่งที่เขามาเลือกมึงเพราะเขาไม่เอาคนพวกนี้ ถ้าเกิดว่าเขาชอบคนพวกนี้เขาจะมาเลือกมึงทำไม แล้วคนพวกนี้สนับสนุนใครล่ะ ก็สนับสนุนลุงตู่สนับสนุนคนที่นะคะ ยึดอำนาจเข้ามาแล้วก็มาเป็นรัฐบาลมาเป็นนายกตั้งแปดปี วันนี้มึงพลาดอย่างแรงค่ะ พรรคสีน้ำเงินนะคะก็เปิดตัวตนให้คนเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วพวกมึง ไม่ได้รักชาติรักแผ่นดินค่ะ มึงกำลังทำตัวเป็นเหมือนนะคะเขาเรียกว่าแนวหลังหรือกองหนุนสนับสนุนไอ้ฮุนเซนหรือไง สิ่งที่เรียกร้องมันบังเอิญกันอะไรกันขนาดนั้น เรียกร้องให้นายกลาออกเรียกร้องให้เกิดการยุบสภาสามเดือนจะต้องมีนายกคนใหม่มีรัฐบาลใหม่ พอฮุนเซนบอกว่าอยากจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ พวกมึงก็รับลูกกันมาอย่างเงี้ยดิฉันถามว่าแล้วมึงจะให้คนเขาคิดยังไง เห็นไหมฮะ ดังนั้นดิฉันพูดเลยค่ะว่ามวลชนเนี่ยเขาไม่ได้โง่ที่เขาออกมาร่วมกับมึงเพราะเขาเกลียดทักษิณอย่าคิดว่าเขาศรัทธามึงนะฮะ ที่เขาออกมาเพราะเขาเกลียดทักษิณที่ยังคงเกลียดอยู่ แล้วพวกมึงเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่ามึงเนี่ยนะคะนำเขาในการที่ยังจะสนองความต้องการของเขาอยู่ แต่วันนี้เขาเห็นแล้วว่ามึงนะกำลังทำในเรื่องที่เขารับไม่ได้ ส่วนที่เวทีนะคะกลุ่มรวมพลังแผ่นดิน หลอมรวมนู่นนี่นั่นนะคะรวมไปถึงคอปทแล้วก็รวมไปถึงคือทุกกลุ่มที่เคยเป็นศัตรูนะกับชินวัตรกับทักษิณมาหลอมรวมกันอยู่ที่นั่นไหลวนไปวนมาและหาทางออกไม่เจอก็ไหลลงคอหาเลยพวกหาเนี่ย เห็นไหมฮะ คืออยู่ดีๆเลขาธิการพรรคนะคะขึ้นเวทีไปทำไม ก็แสดงว่ามึงสนับสนุนให้คนพวกนี้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู แล้วถามว่าม็อบอยู่ดีๆ นะกี่ปีมาแล้วที่พวกมึงเนี่ยอยู่ร่วมรัฐบาลเราถามหน่อยในไอ้พรรคสีน้ำเงินเนี่ย แล้วสมัยก่อนมึงไม่คิดจะยกเลิกหรอมึงเพิ่งจะมารู้สึกตัวอะไรกันตอนนี้ มึงเพิ่งเสือกอยากจะมาแบบอยากยกเลิกอะไรกันตอนนี้ตอนที่มึงอยู่กับลุงตู่มึงทำหาอะไรกันอยู่ นะคะแล้วไปขึ้นเวทีแบบนี้ก็เท่ากับว่า นี่คือมึงเนี่ยยังเป็นนักการเมืองกันอยู่นะฮะวันนี้ยังเป็นนักการเมืองกันอยู่แม้จะเป็นฝ่ายค้านมึงก็ยังเป็นนักการเมืองยังเป็นสส เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามึงมีเจตนาที่จะไม่ได้ขึ้นเวทีมึงก็ไม่ขึ้นก็ได้ค่ะ แต่มึงอยากจะขึ้นไปอวด ว่ากูมีพวกนะ แต่ประชาชนเขาไม่ได้คิดว่ามึงมีพวกเขารู้อยู่แล้วว่ามึงพวกเดียวกัน แต่มันยิ่งชัดเจนทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อที่สงสัยกันว่าใครเป็นใครมาเลี้ยงพวกมึงหรือใครมาเป็นท่อน้ำให้พวกมึงเนี่ยวันนี้ชัดเจนค่ะ นะคะ มึงจะให้เขาคิดยังไงอ่ะเอาถามหน่อย